สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คมชัดลึกsport เรามาพบกันในเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้ผมดุลพลทองสุขชวีและคุณธรรมวัฒน์เอกฉัตรจากโต๊ะข่าวกีฬาหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับ มีความเคลื่อนไหวของกีฬามากมายในวันนี้ครับ ทางข่าวคราวของทางบัวขาวปอประมุขนะครับที่มีความคืบหน้าล่าสุด
ครับผม
แล้วก็เรื่องราวของวอลเลย์บอลสาวไทยที่แข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายละเอียดของเกมการแข่งขันที่ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก
ครับ
นะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เกิดปัญหาขึ้นมานะครับก็มีการตัดสินโทษของผู้ตัดสินกันไป
อืม ครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดในช่วงแรกนี้ไปติดตามการรายงานผลจากช่วงของสกอร์บอร์ดก่อนครับ การแข่งขันเทนนิส อินเตอร์นาโซนาลี บี เอ็น แอล ดิอิตาเลียหรือโลมาสเตอร์นะครับในประเภทชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศปรากฏว่าราฟาเอลนาดาลมือสองของรายการจากสเปนก็เอาชนะโนวัคยอโควิชมือหนึ่งของรายการจากเซอร์เบียไปได้ เจ็ดต่อห้า และ หกต่อสาม คว้าแชมป์ไปครองครับ ก็ถือว่าเป็นแชมป์สมัยที่หกในรายการนี้ของ นาดาลนะครับหลังจากที่ปล่อยให้ยอโควิชนั้นคว้าแชมป์เมื่อปีที่แล้ว
ครับ อืม ก็อดีตมือหนึ่งทั้งชายและหญิงนะฮะคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองเมื่อวันนี้เนี่ยมาเรียชาราโปวาก็ได้แชมป์ไปครองเหมือนกันนะครับ
ครับเกมในวันอาทิตย์มีฝนตกนะครับทำให้ชายเดี่ยวนั้นต้องเลื่อนมาแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมาคือวันจันทร์นะครับแล้วก็ทำให้นาดาลนั้นขยับกลับมาเป็นมือสองของโลกครับหลังจากที่เสียตำแหน่งมือสองไปให้กับโรเจอร์เฟเดอเรอร์นะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
แต่ว่ามือหนึ่งนั้นก็ยังเป็นยอโควิชอยู่
วิชเหมือนเดิม
ก็ต้องไปตัดสินกันแล้วครับใน French Open ในสัปดาห์หน้านี้นะครับว่านาดาลนั้นจะครองความยิ่งใหญ่บนคอร์ตดินได้หรือเปล่านะครับหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย
ครับผม
สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ฟอร์มแผ่วลงไปเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า
อืม
ก็ทำได้ดีครับสำหรับในฤดูกาลนี้เอาชนะยอโควิชไปได้สองครั้งแล้ว
ครับ
นะครับในการแข่งขันบนคอร์ตดินที่ก่อนหน้านี้ก็คือที่มอนติคาร์โลนะครับในแมตช์ชิงก็เอาชนะได้ครับ
ใช่นะก็ต้องลุ้นว่าจะกลับมาครองมือหนึ่งของโลกได้อีกครั้งหรือเปล่านะสำหรับราฟาเอลนาดาลนะครับ
ครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปกันที่เมาส์กีฬารอบทิศครับ เมาส์กีฬารอบทิศเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทางบัวขาวปอประมุขนะครับที่มีความขัดแย้งกับทางค่ายปอประมุข
อืมครับ
แล้วก็ทางบริษัท sport อาร์ตที่เป็นผู้จัดมวยไทยไฟท์ที่ก่อนหน้านี้ทางค่ายปอประมุขนั้นก็ได้ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกรณีที่ทาง บริษัท sport อาร์ตจัดศึกไทยไฟท์วันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็ให้บัวขาวนั้นขึ้นชกนะครับฟ้องร้องกันไปร้อยล้านบาทนะครับ
ครับ แต่ว่า
ล่าสุดเมื่อวานนี้
ใช่
รู้สึกว่าค่ายปอประมุขนั้นค่ายทางบริษัท sport อาร์ตนะครับก็มีการฟ้องร้องกลับ
ครับ อืมเขาเรียกว่าทบต้นทบดอก
กลับ
นะฮะ ตอนแรกฟ้องร้อยล้าน ไทยไฟท์ฟ้องกลับสองร้อยล้านเลย
ครับเตรียมที่จะฟ้องนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้มีการมาแถลงข่าวเพื่อที่จะนำหลักฐานมาให้สื่อมวลชนได้เห็นกันนะครับ
นะฮะ อืม คือทาง sport อาร์ตเนี่ยเขาบอกว่าเขามีหลักฐานเด็ดนะฮะในการบอกว่าค่ายปอประมุขเนี่ยอ่าเหมือนกับ
อืม กล่าวหามาทั้งหมดไม่เป็นความจริง
ให้ความเอ่อให้ความเท็จ
อ่า
นะฮะว่าอ่าก่อนหน้านี้เนี่ยค่ายปอประมุขพยายามจะบอกว่าไม่รู้เห็นเป็นใจกับการที่บัวขาวเนี่ยขึ้นชกในครั้งนี้ก็เท่ากับว่าทาง
อืม
sport อาร์ตเนี่ยมีความผิด
ครับจัดชกโดยไม่ได้รับความเห็นชอบจากทางหัวหน้าคณะแล้วก็ขัดต่อกฎหมายพรบมวย
นะฮะ ใช่ อืม
นะครับซึ่งก็ทางค่ายปอประมุขนั้นยื่นฟ้องไปร้อยล้านบาทแต่ว่าทาง sport อาร์ตเนี่ยไปหาหลักฐานมาได้แล้วล่ะบอกเป็นหลักฐานเด็ดเลย
ครับผม อืม
ที่เรียกว่าข้อกล่าวหานั้นไม่เป็นความจริงเพราะว่าทางค่ายปอประมุขนั้นรู้เห็นมาตลอดว่าสิทธิ์ในการที่จะให้บัวขาวขึ้นชกน่ะอยู่กับทางบริษัท
ครับ
sport อาร์ตนะครับในการชกไทยไฟท์เขาก็บอกว่าหลักฐานนั้นก็คือหลักฐานที่ว่า
ใช่
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับทางคุณธีรพัฒน์โรจนตันหรือเสี่ยอุปอประมุขเนี่ยที่เป็นผู้จัดการของบัวขาวน่ะเคยส่งหนังสือมาที่บริษัท sport อาร์ต แจ้งวัตถุประสงค์ขอส่งชื่อบัวขาวขึ้นชกรายการไทยไฟท์ในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จะมีขึ้นในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็หนังสือขอขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่ว่า
ครับผม
คุณธีรพัฒน์นั้นยอมรับว่าสิทธิ์ขาดในการจัดชกนั้นขึ้นอยู่กับบริษัท sport อาร์ต
อืม
ที่มีคุณนพพรวาทินเป็นประธานบริษัทเนี่ย ก็เลย ถือว่าจะบอกว่าทาง ค่ายปอประมุขนั้นไม่รู้เห็นไม่รับรู้ว่าในการขึ้นชกมวยไทยไฟท์แต่ละครั้งเนี่ยสิทธิ์ขาดอยู่ที่ทางบริษัท sport อาร์ตนั้นไม่เป็นความจริง
ใช่นะฮะก็คือขัดกับข่าวที่ก่อนหน้านี้เนี่ยค่ายปอมุกเคยออกมาบอกนะครับว่าแอบอ้างนะฮะว่าทางค่าย sport อาร์ตเนี่ยแอบอ้างจัดบัวขาวโดยที่หัวหน้าคณะไม่รู้รับไม่รับรู้นะฮะจึงเป็นไปไม่ได้
ก็เตรียมที่จะยื่นฟ้องต่อศาลแพ่งรัชดาในวันที่ ยี่สิบสามพฤษภาคมคือพรุ่งนี้ครับเวลา
ยี่สิบสามวันพุธนี้ วันพุธนี้
สิบนาฬิกานะครับ
ครับผม ก็ขณะที่ทางด้านของจ่าทุยแสงมรกตนะฮะที่ปรึกษาโปรโมเตอร์ไทยไฟท์เนี่ยก็บอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะโดนสังคมมวยรวมถึงประชาชนเนี่ยประณามมาโดยตลอดนะครับว่า กระทำผิดต่อต่อพรบมวย
ครับ
นะครับก็โดนตกเป็นจำเลยของสังคมอยู่นานนะฮะว่าเป็นผู้ฉีกกฎหมายของมวยเนี่ยก็ตนเองเนี่ยรู้สึกเสียใจนะฮะอยู่วงการมวยมาสามสิบปีไม่เคยสร้างความเสื่อมเสียให้กับวงการมวยนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
การกระทำของอุปประมุขนะฮะหรือว่าธีรพัฒน์โรจนตันเนี่ยผู้จัดการทีมบัวขาวเนี่ยย่อมรู้ดีแก่ใจ
ครับ แล้วก็วันนี้ไฮไลท์ของวันนี้ครับ บัวขาวนี่ก็จะ
ก็
มาชี้แจงนะ
คือเพิ่งจะลาสิกขาเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เอง
ครับอืม
นะฮะแล้วก็จะเตรียมที่จะเผชิญหน้ากันเป็นครั้งแรกนะฮะนับตั้งแต่ที่เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นเกือบครึ่งปีนะ
อืม
นะฮะก็ในวันนี้นะฮะที่ที่จะมีการ มาพบเจอกันระหว่างค่ายปปมุกกับบัวขาวปปมุกเนี่ยนะฮะในเวลา สิบสามนาฬิกา
อืมก็จะไปชี้แจงที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
นะครับ ทางบัวขาวเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ด้วยว่า ยืนยันนะฮะว่าจะเดินทางมานะฮะแล้วก็คิดว่าเรื่องราวน่าจะจบในวันนี้หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นบัวขาวนั้นก็หลบหน้ามาโดยตลอดนะครับไม่เคยมาเจอกับทางค่ายป.ประมุขเลยนะครับทางค่ายนั้นก็เรียกร้องให้ออกมาคุยกันออกมาเคลียร์กัน
นะฮะ ครับ
ก็มีแต่ตัวแทนนะครับที่ออกมาพูดแทนแล้วก็ล่าสุดนั้นก็ไปบวชตอนนี้สึกออกมาแล้วไม่รู้
ครับ อืม ครับผม
มาเจอกันจริงๆหรือเปล่าเนี่ยอยากรู้เหมือนกันครับ
<laughs> นะฮะ
เพราะว่าที่ผ่านมานั้นบัวขาวไม่กล้าที่จะมาเจอนะ
ครับ ใช่นะฮะก็ต้องดูว่าวันนี้จะสรุปแล้วออกมาในทิศทางใดนะครับ
กลับไปกันที่ความเคลื่อนไหวของทางวอลเลย์บอลหญิงครับ ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยนั้นก็ไปแข่งขันในศึกโอลิมปิกรอบคัดเลือกโซนเอเชียและโซนโลก ซึ่งก็แข่งขันที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับสองแมตช์แรกเนี่ย สาวไทยนั้นก็แพ้หนึ่งชนะหนึ่งนะครับแพ้รัสเซียไปสามเซตแล้วก็เอาชนะเซอร์เบียได้สามเซต
ครับ อืมแพ้แชมป์โลกแต่ว่าชนะแชมป์ยูโร
อืมถือว่าพลิกล็อกทีเดียวนะครับเก็บมาได้สามคะแนน
นะฮะ ใช่ และนัดที่สามเนี่ยจะเจอกับเจ้าภาพญี่ปุ่นในวันวันนี้นะฮะเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
ถือว่าเป็นงานหนักเลยนะครับในวันนี้เวลา
ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีครับที่สาวไทยจะพบกับเจ้าภาพญี่ปุ่น
อืมนะฮะก็ความพร้อมของสาวไทยเนี่ยนะฮะก่อนลงสนามเมื่อวานนี้ก็ลงทำการฝึกซ้อมกันนะครับแล้วก็ฝึกซ้อมในเรื่องของการเนี่ยนะฮะเสิร์ฟจี้แล้วก็พยายามเล่นบล็อกนะฮะลูกตบของสาวญี่ปุ่น
ครับ ครับ อืม
นะครับก็ถือว่า เป็นทีเด็ดของญี่ปุ่นเขาแหละนะครับทางด้านของโค้ชออสนะฮะเกียงพงษ์รัชดาเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยเนี่ยก็ บอกถึง ความพร้อมนะฮะว่าจะใช้วิธีการอ่านเกมนะฮะแล้วก็เน้นการเสิร์ฟเข้าหาจุดอ่อนของญี่ปุ่นนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็พยายามจะบล็อกให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะฮะแล้วก็ยอมรับว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทีมระดับโลกนะฮะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชนะนะครับแต่ว่า ที่ผ่านมาเนี่ยการชนะเซอร์เบียมาได้เนี่ยก็หมายความว่าสาวไทยเราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวใคร
กลับผู้เล่นมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับสำหรับสาวไทย
นะครับ ก็หกคนแรกนะฮะก็น่าจะเป็นชุดเดิมนะครับวิลวันอภิญญาพงศ์กัปตันทีมก็ยังได้ลงเหมือนเดิมนะฮะก็นอกจากนั้นก็ยังมีปลื้มจิตถิ่นขาวนะครับมาริกากันทองอนุมาสิทธิรักษ์นุสราต้อมคำนะครับอัมพรย่าผาแล้วก็ปิยนุชแป้นช้อยก็ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมชาติไทย
ครับ เอาละครับก็เรียกว่าต้องสู้ให้ได้นะครับเพราะว่าญี่ปุ่นนั้นรับดีนะครับเซตดีนะตบมาอย่างเราต้องอ่านเกมให้ขาดนะ
อืม ใช่ ครับผม
ไม่งั้นก็เสียแต้มง่ายๆอันดับตอนนี้ ญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าแข่งสองนัดนะชนะทั้งสองนัดนะครับ
ครับ
แล้วก็ตามด้วยรัสเซียครับมีหกคะแนนเท่ากันนะครับ อันดับสามเป็นคิวบาอันดับสามเป็นเซอร์เบียครับต่อด้วยคิวบาเกาหลีใต้และไทยคืออันดับสามถึงหกเนี่ยมีสามแต้มเท่ากันนะครับแต่เปอร์เซ็นต์ของไทยนั้นตอนนี้อยู่อันดับหกนะครับแล้วก็อันดับเจ็ดเปรูอันดับแปดไต้หวันนี่ยังไม่มีแต้มเพราะว่าแพ้ทั้งสองนัดนะครับ
ครับ
ก็รายการนี้แข่งกันแปดทีม
ครับ
นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเอาทีมอันดับหนึ่งถึงสามเนี่ยไปเล่นโอลิมปิกนะ
ใช่
แล้วก็อันดับที่สี่เนี่ยก็จะมาดูทีมจากเอเชียที่มีผลงานดีที่สุดที่เหลืออยู่นะครับ
ก็คือหมายถึงรวมถึงไทยด้วยนี่แหละ
ครับ
นะซึ่งตอนนี้เนี่ยไทยก็ถือว่าคะแนนดีที่สุดนะฮะเหนือกว่าไต้หวัน
อืม อืม
แต่ว่าก็ต้องลุ้นให้ญี่ปุ่นนะฮะรวมไปถึงเกาหลีใต้อะไรเนี่ยก็ต้องเข้ารอบด้วย
อืม เกาหลีใต้อืม ตอนนี้เกาหลีใต้ที่หนึ่งเนี่ยก็อยากให้เอ้ยญี่ปุ่นที่หนึ่งเนี่ยอยากให้เกาหลีใต้ไปทักที่สองที่สามนะอืมติดไปด้วย
นะฮะ ใช่ นะฮะอย่างน้อยก็ให้ติดไปถ้าเกาหลีใต้ไม่ติดเนี่ยแล้วอันดับของเกาหลีใต้ดีกว่าไทยเนี่ยไทยเราก็อดไปเล่นโอลิมปิกแต่ก็ต้องลุ้นกันฮะยังเหลือโปรแกรมอีกหลายนัดพอสมควร
อ่า อืม อีกหลายนัด อืมครับ ก็ไปกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับที่ทีมชัยนาทนั้นก็เรียกว่าเปิดบ้าน
ครับผม
เอาชนะ บี อี ซี เทโรศาสนาไปสองประตูต่อหนึ่งในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์นะครับ
ครับผมใช่
แล้วก็เกมนั้นนะครับปรากฏว่ามีการตัดสินที่ค้านสายตา
อืม
มีหลายจังหวะที่เรียกว่า มีได้ประตูด้วยแหละแต่ว่า
นะฮะ
ไม่ให้เป็นประตูนะครับ
ใช่นะก็เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในหมู่ของแฟนบอลพอสมควรนะครับมีคลิปวิดีโอหลุดออกมาเยอะแยะเลย
อืม นี่ครับ
นี่เป็นจังหวะปัญหาแรกนะฮะลูกเตะมุมเปิดเข้าไป บอลเนี่ยกระทบตะข่ายออกมาแล้วนะฮะแต่ว่าปริ้นออกมา
แต่ไม่ได้ประตู อืม
ผู้ตัดสินมองไม่เห็นผู้ช่วยผู้ตัดสินก็มองไม่เห็นหรือยังไงไม่ทราบนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าเมื่อมาดูจากภาพเนี่ยยังไงลูกนี้เนี่ยก็เข้าประตู
อ่านั่นแหละนี่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันไม่ใช่ลูกกุกกิกอะไรเลยนะ
ใช่ แล้ว ก็พูดลำบากเหมือนกันนะเพราะว่าคือด้วยด้วย
ครับ
ระยะเวลาด้วยการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีของผู้ตัดสินรวมไปถึงวิถีของบอลเนี่ยมันก็ดูขัดขัดอะไรผู้ตัดสินก็คงจะ
อืม แต่ไลน์แมนก็ต้องยืนอยู่ตรงนั้นแหละไลน์แมนต้องเห็นนะ
ใช่ ก็น่าจะเป็นเรื่องของสมาธินะฮะว่าไลน์แมนเนี่ยมองที่อะไรนะบางทีเนี่ยผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยนะฮะ คือเช็คไลน์เนี่ยเขาต้องเช็คที่ ยืนอยู่อันดับคนสุดท้าย
อืม
ของของแผงหลัง บางครั้งเนี่ยไปดูที่สนามเนี่ยผู้ผู้ช่วยผู้ตัดสินบางคนไม่ได้ไปไม่ได้ไปถึงขนาดตรงนั้นด้วยซ้ำ
อ่า คือตะข่ายเนี่ยขาด
วิ่งไม่ทัน
หลุดออกมาจากเสานะครับลูกมันเลยปลิ้นออกมาได้
ใช่ อืม
แล้วก็มีหลายจังหวะที่เล่นแรงนะครับ
เนี่ยนะฮะ
นี่ไปเตะกัน
เตะแบบว่าจะบอกว่าไม่ตั้งใจก็ไม่ได้นะ
ครับลูกจังหวะนี้ได้ใบเหลืองไป
อ่าฮะ
แล้วก็มีหลายจังหวะที่ไม่ได้อะไรเลยนะครับ
นี่แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งจังหวะนะฮะ
เจ็บตัวกันฟรีๆกันไปนะฮะดูหลายจังหวะ
สุรเชษฐ์งามดิบเตะแล้วเหมือนกับติดดาบด้วย
อืม
แต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยรอดใบเหลืองนะฮะแต่ว่าจังหวะก่อนหน้านี้เนี่ยพุ่งเสียบแบบนี้
นี่เปิดปุ่มกันเลยนะครับเสียบ
โดนแค่ใบเหลืองเนี่ย ยกเท้าสูงมาก
อืม
นะฮะแต่ว่าโดนแค่ใบเหลือง
โอ้โหนี่ อันตรายมากนะ
เนี่ยก็เป็นจังหวะ
นี่ไม่บาดเจ็บนี่
จังหวะสำคัญสำคัญหลักๆในเกมนี้นะครับซึ่งปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทาง
ถือว่าโชคดี
บี ซี เทโรศาสนาก็ยื่นหนังสือ ประท้วงการตัดสินต่อทางด้านของบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกแล้วก็ประธานคณะกรรมการแต่งตั้งและประเมินผู้ตัดสินนะครับ
ครับ
ก็เลยมีการแถลงข่าวออกมาเป็นเบื้องต้นก่อนนี่เป็นจังหวะ อีกหนึ่งจังหวะนะที่ชนาธิปเนี่ยโดนกระแทกแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ให้จุดโทษนะฮะ อันนี้ก็เป็นมุมมองผู้ตัดสินนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวออกมาเนี่ยทางพลตรีชินเสนทองโกมลนะฮะประธานคณะกรรมการแต่งตั้งแล้วก็ประเมินผู้ตัดสินเนี่ยก็ สรุปออกมาคร่าวๆก่อนบอกว่าจะพักงานสี่ทีมงานผู้ตัดสินรวมไปถึงผู้คุมการแข่งขันด้วยเอาไว้ก่อนนะฮะก็คือมานพปานสาครเนี่ยเป็นผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ในในในสนามเนี่ยนะฮะแล้วก็สุนทรพอใจจอมทองแวววับนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งและสองแล้วก็ผู้ตัดสินที่สี่ก็คือวรฤทธิ์สุวรรณจิระสุวรรณจิรินะครับก็พักงานไว้ก่อน
ครับ ครับอืม
นะฮะแล้วก็จะทำการ สืบสวนแล้วก็ตัดสินโทษในวันนี้นะฮะบ่ายสองโมงที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
รู้รู้สึกว่าจะเป็นเข้าข่ายที่ว่า
นะครับ อืม
กำหนดผลการแข่งขันใช่ไหม
ก็คือ
ล้มบอลหรือเปล่า
คือเขาก็ตั้งข้อสังเกตกันเนี่ยว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมนะที่ผู้ตัดสินชุดนี้เนี่ยนะฮะเข้าข่ายในเรื่องของการล็อกผลการแข่งขัน
อืม อืม
หรือว่าอาจจะมีการรับสินบนอะไรนะฮะก็เตรียมที่จะส่งเรื่องให้กับคณะกรรมการฝ่ายป้องกันและก็ปราบปรามการประพฤติมิชอบในวงการฟุตบอลหรือว่าคปบนะที่มีคุณวรพงษ์ชิวปรีชาเนี่ยเป็นประธาน
ครับ
นะฮะก็ต้องดูว่า อ่า
จะมีการพิจารณากันยังไงนะครับ
ใช่นะฮะเบื้องต้นเนี่ยการพิจารณาเรื่องราวแบบนี้เนี่ยนะฮะจะไปหาหลักฐานอะไรเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากนะแต่ว่า
ครับ
ประธานเนี่ยเป็นตำรวจ
ครับ
<laughs> ก็ต้องเอาเอาวิธีของตำรวจมาใช้นั่นคืออาจจะเข้าเครื่องจับเท็จ
อืม ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่จะมีการใช้เครื่องจับเท็จกับผู้ตัดสินนะ
ครับ ใช่นะฮะ
<laughs> จะเป็นจะถึงขั้นนั้นหรือเปล่า
<laughs> ก็
เดี๋ยวเราต้องดูกันนะครับวันนี้
โอ้ก็ต้องดูต้องดูนะฮะก็คือเกมนี้เนี่ยมันดูอย่างลูกนี้เนี่ยนะฮะ เชื่อว่านักฟุตบอลชัยนาทเนี่ยดูนะหลายคนเนี่ยยืนนิ่งแล้วเข้าใจว่าเสียประตู
ครับ อืม ครับ
นะฮะแต่ว่าคนที่ออกปฏิกิริยาเนี่ย
อืม
โดนโดนแฟนบอลค่อนข้างที่จะ ต่อต้านพอสมควรบอกว่าไม่มีสปิริต
อ่า
บางคนเนี่ยยกไม้ยกมือบอกไม่เข้าไม่เข้าทั้งที่โหเห็นขนาดนั้น
อ่า ไปประท้วงผู้ตัดสินทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ นะฮะแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ
อีกมุมหนึ่งเทโลก็ได้รับคำชมนะฮะ
อืม
บอกว่า ถ้าเป็นทีมอื่นเนี่ยอาจจะ walk out ไปแล้วนะ
อาจจะอ่า ครับ
แต่ว่าเทโลยังทำการแข่งขันต่อไปจนจบแม้ว่าสุดท้ายจะแพ้ก็ตามนะครับ
ยังยังเก็บอาการกันอยู่นะ ครับ ทางด้านของโค้ชละนะครับ อิสระศรีทะโล เฮดโค้ชของชัยนาทนั้นก็ออกมายอมรับเหมือนกันครับว่าเล่นรุนแรงไปหน่อยนะครับ
อืม
ในเกมที่ผ่านมา แล้วก็ในจังหวะในแต่ละที่มีการเสียบมีการสกัดอะไรกันเนี่ยก็มีการนักเตะระหว่างนักเตะด้วยกันเองก็มีการขอโทษกันนะครับ
ครับผม
ระหว่างเกม อืม ก็ถือว่า จังหวะที่เกินกว่าเหตุก็คือนภัสเนี่ยที่ไปเตะกรกฎเนี่ยเออ
อืม
ถือว่าน่าจังหวะที่แบบเต็มๆเลย
ครับผมก็จะมีการลงโทษในส่วนของสโมสรกันเองต่อไปนะครับ
ครับ เอาละครับ ไปกันที่ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันรายการบ้านปู All Thailand Table Tennis Championship สองพันสิบสอง
ครับผม
นะครับที่เรียกว่าปิดฉากกันไป
ก็ ใช่เมื่อวานนี้ทำการแข่งขันที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับก็ประเภทประชาชนหญิงเดี่ยวนะครับ
ครับ
สิบเอกหญิงนันทนาคำวงนะฮะเสื้อแดงก็พบกับทางด้านของจ่าสิบเอกหญิงอนุสราเมืองสุขเป็นทีมชาติทั้งคู่นะฮะ
ครับ
นะฮะเจอกันก็ อ่า ปรากฏว่าทางด้านของนันทนาคำวงเนี่ยเอาชนะไปได้นะฮะสี่ต่อหนึ่งเกมนะครับก็คว้าแชมป์ไปครองนะครับ
ครับนันทนานี้ก็ยังเป็นตัวเก๋าเป็นมือหนึ่งของไทยอยู่นะครับ จะไปแข่งขันในโอลิมปิกคราวนี้ด้วยแหละ
ใช่
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการซ้อมมือไปก่อน
ถือว่ามีดีกรีเป็น สองเหรียญเงิน เหรียญเงินในซีเกมมาสองสมัยแล้วนะครับยังไม่มีใครดีเท่าเธอครับตอนนี้อายุสามสิบเอ็ดปีแล้วแต่ก็
ครับผม
ยังถือว่ามีทั้งฝีมือความเก๋า ส่วนในประเภทชายเดี่ยวทั่วไปเนี่ย ผู้ชงสงวนศิลป์ครับก็เอาชนะน้องชายตัวเองครับภาคภูมิสงวนศิลป์ซึ่งเป็นแชมป์ประเทศไทยถึงสิบสองสมัยเนี่ยเอาชนะได้ไปสี่ต่อหนึ่งเกมนะครับสิบเอ็ดต่อหก
ครับผม
สิบสองต่อสิบ หกต่อสิบเอ็ด สิบสามต่อสิบเอ็ดและสิบสองต่อสิบครับคว้าแชมป์ไปครอง
ครับผม เราไปดูเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศกันบ้าง
ครับมีความเคลื่อนไหวของเฟอร์นันโด
นะครับ
ตอเรสนะ
อืม
ถึงแม้ว่าทีมเขาจะคว้าแชมป์ ได้ถ้วยมาสองถ้วยในฤดูกาลนี้นะครับ
ครับ แต่เจ้าตัวไม่มีความสุขเออ
ไม่ค่อย happy เลยนะครับอ่า
นะฮะก็ตอเรสเนี่ยนะฮะย้ายมาจากลิเวอร์พูลนะฮะ
ครับ
ค่าตัวนี่มหาศาลเลยห้าสิบล้านปอนด์
โอ้โหแพงลิบเลยครับห้าสิบล้านปอนด์
นะฮะแต่ว่าผลงานเนี่ยมัน
เล่นไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยนะครับอืม
ตรงกันข้ามเลยนะฮะเกม สำคัญสำคัญในฤดูกาลนี้นั่นคือนัดชิงสองรายการเนี่ยนะ เอฟ เอ คัพ เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะฮะถูก สั่งให้ไปวอร์ม
อืม
แต่ว่าไม่ได้ลงสนาม
ไม่ได้ลง
แล้วตอนขึ้นรับถ้วยเนี่ยแฟนบอลลิเวอร์พูลโห
โหเลยฮะ
หาว่าไม่มีส่วนร่วมกับเกมแต่ยัง
ถูกเยอะหยันเลย
<laughs> นะฮะขณะที่
เสียหน้ามาก
นัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะเจอกับบาเยิร์นเนี่ยเปลี่ยนตัวลงไปนาทีที่หกสิบสี่เอ่อแปดสิบสี่
ๆครับ อืม
เหลืออีกหกนาทีจะหมดเวลาแล้ว
ครับ
นะฮะก็คือเปลี่ยนตัวลงไป
นี่ถ้าเกิดว่าถ้าทีมนำอยู่หรือตามอยู่อาจจะไม่ได้ลง
ก็ในมุมมองเนี่ย เออ ใช่นะฮะแต่นี่ทีมยังเสมออยู่ก็เลยอ่ะลงไปเพื่ออย่างน้อยๆอาจจะมองว่าเป็นแท็กติก
อืม อ่า
แต่อีกมุมหนึ่งก็คือถ่วงเวลา
ครับ
เพื่อจะยื้อยิงจุดโทษหรือเปล่านะฮะแล้วพอมาถึงช่วงยิงจุดโทษเนี่ยก็ไม่มีชื่อในห้าคนแรก
ทั้งที่ตัวเองเป็นกองหน้านะ
ใช่นะฮะ ตอนเล็กก็เลยโอ้ไม่ไหวแล้ว
สุดทนแล้ว
นะฮะบอกว่า เขาย้ายมาที่นี่เนี่ยไม่ได้ต้องการถูกกระทำในแนวทางเช่นนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นฤดูกาล สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสามที่จะถึงนี้เนี่ยก็คงจะ ย้ายออกไป
อ่าเรียกว่าขู่จะย้ายแหละนะถ้าเกิดว่าไม่ได้รับความสนใจ
นะฮะ ใช่ ครับ
อีกเนี่ยก็อาจจะมีการหาทีมอยู่ใหม่ละนะครับ
ก็ย้ายมาปีสองพันสิบเอ็ดเนี่ยยิงทุกรายการไปเพียงแค่เจ็ดประตูเท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะ
ครับช่วงท้ายนี้เราไปกันที่ Sport Variety ครับ
ครับผม
Sport Variety ก็ไปกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการ เอ เอฟ ซี คัพ สองพันสิบสอง นะครับรอบ สิบหก ทีม ระหว่างฉลามชลชลบุรีแชมป์กลุ่ม G ครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอานซาวล่าจากอิรักนะครับเป็นรองแชมป์กลุ่ม E แข่งขันที่สนามชลบุรีสเตเดียมครับเวลา สิบเก้านาฬิกาในวันนี้นะครับไปเชียร์กันได้เลย
ใช่นะฮะความพร้อมของชลบุรีนะฮะเจฟฟี่ดูแมง playmaker ชาวฝรั่งเศสเนี่ยมีการบาดเจ็บต้องเช็คความฟิตนะฮะเช่นเดียวกับคนอื่นอย่างสุริสุขาชนทิจันทคามแล้วก็อดุลลัดศกแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยน่าจะลงสนามได้
อืม
ชลบุรีไม่มีโปรแกรมแข่งไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เท่ากับว่าได้พักมาเต็มๆนะครับความสดของนักเตะก็ค่อนข้างที่จะมีพอสมควร ขณะที่ อัลซาวาราทีมดังจากอิรักในตอนนี้อยู่อันดับที่แปดนะฮะของลีกอิรัก
ครับ อืม
ก็ลงเตะในลีกนั้นล่าสุดเมื่อวันที่สิบสี่ก็ชนะคู่แข่งไปได้สี่ประตูต่อหนึ่ง
อืม
นะครับก็ถือว่าได้พักมานานแต่ว่าทางด้านของราดีสวาดีเนี่ยกุนซือของอัลซาวาราบอกว่า นี่เป็นเกมที่ยากพอสมควรเพราะว่าเขาเดินทางมาเยือนชลบุรีเนี่ยใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยร่วมสิบชั่วโมง
อืม
ถือว่า
บอกว่า
หนักพอสมควรนะฮะ
เป็นเป็นเกมเยือนที่ไกลที่สุดแต่ของสโมสรที่เคยไปมาเนี่ย
ใช่ ก็เหมือนกันในทางกลับกันถ้าชลบุรีไปเยือนนะฮะก็ต้องเจอแบบนี้
ก็ ไม่เคยไปไกลขนาดนี้ครับ
ใช่แล้วก็นี่เป็นเป็นเหตุผลที่ทำไมชลบุรีถึงต้องการเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับเพราะว่ารอบนี้จะเตะเพียงแค่นัดเดียว
อืม น็อกเอาท์เลยครับ
ใช่ถ้าเสมอก็จะต่อเวลาแล้วก็ยิงจุดโทษหาผู้ชนะ
แต่ว่ารอบหน้าเนี่ยจะเตะแบบเหย้าเยือนเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ นะครับก็ต้องดูว่าวันนี้ชลบุรีจะผ่านทางด้านของอัลโซราไปได้หรือเปล่า
เฉพาะรอบนี้ ครับผู้เล่นสิบเอ็ดคนแรกก็มี สินทวีชัยหทัยรัตนกุลนะครับผู้รักษาประตูกองหลังก็เป็นสุริสุขะอนุชากิจพงศรีชลทิศจันทคามนะครับ แล้วก็มีเดโฟบองกาลีนะครับ กองกลางก็เป็นอดุลละโสนะครับคาซูโตะคูชิดะทศักดิ์ใจมั่นณัฐพงษ์สมณะคู่หน้าก็น่าจะเป็นพิภพอ่อนโมแล้วก็ลูโฮวิชทาคามนะครับที่เราคาดว่าจะลงสนามกันนะครับ
ใช่นะฮะก็ชลบุรีเนี่ยลงเล่นในฟุตบอลถ้วยเอเชียนะฮะ เล่นในบ้านมาเนี่ยแพ้เพียงแค่นัดเดียวนะฮะแล้วก็เป็นการแพ้รวมทุกรายการด้วยนะครับ
อืม ครับ
เมื่อฤดูกาลที่แล้วในรอบก่อนรองชนะเลิศแพ้ให้กับนาซาฟทีมจากอุซเบย์นะฮะศูนย์ต่อหนึ่งแต่ว่านัดที่สองเนี่ยชลบุรีบุกไปชนะได้หนึ่งต่อศูนย์แต่ว่าแพ้จุดโทษนะแล้วสุดท้ายเนี่ยนาซาฟ ไปเป็นแชมป์ฟุตบอล เอ เอฟ ซี คัพเมื่อฤดูกาลที่แล้ว
ครับโค้ชเฮงก็ยอมรับนะครับว่าไม่ใช่เกมง่ายหรอกเพราะว่าคู่แข่งอ่ะมีรูปร่างสูงใหญ่กว่า แล้วก็มีทักษะฝีเท้าเนี่ยเฉพาะตัวนั้นแต่ละคนนั้นดีนะครับทีมจากอาหรับเนี่ยมักจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ
ครับ
แต่ก็จะอาศัยความได้เปรียบในฐานะทีมเจ้าบ้านนะครับเสียงเชียร์แล้วก็สภาพอากาศที่เราก็มีความคุ้นเคยนะครับ น่าจะช่วยให้เอาชนะได้
ก็ทางด้านของอัลโซราเนี่ยมีนักเตะระดับทีมชาติอยู่ หนึ่งถึงสอง คนนะฮะอาจจะไม่ใช่ทีมระดับบิ๊กของอิรักแต่ว่าก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งของอิรักเหมือนกันนะครับ
ครับก็จะเตะกันในค่ำวันนี้แหละครับ สิบเก้านาฬิกานะครับที่ชลบุรีใครมีโอกาสก็ไปเชียร์กันได้ครับเพื่อที่จะให้ทีมชลบุรีนั้นผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้สำเร็จนะครับแล้วครับวันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ